สวัสดีท่านผู้ชมด้วยวันนี้เรามามี Godzilla มารีวิวอีกครั้งหนึ่งนะ ซึ่งนี่ก็เป็นโมเดล Godzilla ตัวล่าสุดที่เพิ่งซื้อมาใหม่เลย นั่นก็คือโมเดลนี้เลย นั่นก็คือโมเดลนี้ นี่ มันก็คือ monsterverse hg กาชาปองนะ นี่ไง อันนี้ก็คือ monsterverse หมดเลยจาก อันนี้บางทีก็จะเป็น Godzilla King of the Monster บางทีก็จะเป็น Godzilla vs Kong นะ มาดูตัวแรกกันเลยดีกว่า นี่ก็คือ Godzilla ของเรานั่นเอง อันนี้ Godzilla ของเราเก็บไปก่อน แล้วก็ตัวนี้คือ Hill Hog นั่นเอง เจ้านกยักษ์ของเราในเรื่อง Godzilla vs Kong นะ ที่มันอยู่ใน Hollow Earth แล้วก็โดน Godzilla โจมตีแบบเนี้ยตัวที่3วัวแบทนั่นเอง ซึ่งวัวแบทตัวเนี้ยมันมาจาก Godzilla vs Kong เหมือนกัน ตอนที่อยู่ใน Hollow Earth มันให้เล่นกับคอง นี่ มันให้เล่นแบบนี้เอาคองเก็บก่อน งั้นก็เอาวัวแบทเก็บไป ตัวที่4นั่นคือ Skull Caller นั่นเอง นี่ Skull Caller ซึ่งตัวเนี้ย ซึ่งมีตัวใหญ่อยู่แต่ตัวใหญ่นี่ โฟกัสหน่อย นี่ Skull Caller นี่ก็คือ Skull Caller นั่นเองโอเค เก็บไป แล้วก็ตัวที่5นั่นก็คือคองนั่นเอง อันนี้คองนะ อันนี้ก็คือคองใน Godzilla vs Kong เหมือนกัน ไม่ใช่จาก Kong Skull Island โอเค เก็บไปก่อน อันนี้ก็คือ Titanus Behemoth นะ นี่ Titanus Behemoth โอเค เก็บไป แล้วก็ตัวที่7นั่นก็คือโรแดนนั่นเอง นี่เป็นโมเดลตัวใหญ่นะ มันจะตัวใหญ่กว่าพวกนี้มินิอีก ซึ่งขอแถมอันนี้มาด้วยนะ ในเซ็ตนี่ นี่เขาจะเป็นภูเขาไฟแล้วก็เสียบเข้าไปแบบนี้ มันก็จะได้ ต้องใช้เวลาหน่อย นี่ก็คือโรแดนของเรานั่นเอง สีมันก็เริ่มหายไปแล้วหมดแล้วนะ เก่าเกิน ตัวที่8คือตัวสุดท้ายนะ คือมอสซูราหรือมอสทราของเรานั่นเอง จริงๆเราเคยรีวิวไปในคลิปหนึ่งแล้วเป็นมอสทราตัวยุคเฮเซอ่ะ เป็นมอสทรายุคเฮเซ โอเคก็จบกันแล้วสำหรับคลิปรีวิว อุ๊ยฮิวฮอกตกก็เลยฮิวฮอกตก คองก็ตกด้วย โอเค งั้นก็จบไปแล้วนะสำหรับคลิปนี้คือคลิปรีวิว Godzilla โอเค กันจบไปแล้วนะ บ๊ายบาย